สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพูดในเรื่องของโอกาสในการทำประกันสุขภาพให้กับผู้สูงอายุนะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็จะมีคนมาสอบถามเป็นประจำเลยว่าอยากทำประกันสุขภาพให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ แน่นอนนะครับคำถามเหล่านี้นะครับ ลูกนะครับอายุก็ประมาณ สามสิบ กว่าๆนะครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็จะอายุประมาณ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นนะครับผม คลิปนี้นะครับไม่ได้พูดถึงอธิบายเรื่องของแบบประกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยพูดพูดในเรื่องของโอกาสในการที่จะทำประกันสุขภาพนะครับ จากการสัมภาษณ์นะครับผมคุณลูกจะบอกว่านะครับผมกรณีที่หนึ่งครับ คุณแม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ ตรวจสุขภาพทุกปีเลยค่ะ คุณหมอบอกว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่านะครับ ถึงแม้ว่านะครับผมคุณแม่คุณพ่อคุณแม่นะครับไม่เคยป่วยนะครับ แต่ว่ามีการตรวจสุขภาพทุกปีนะครับ ถ้ามีค่าเกินอะไรต่างๆ เช่นคอเลสเตอรอลความดันเบาหวานอะไรต่างๆนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่มีการ follow up ยานะครับผมก็ถือว่ามีประวัติก่อนทำประกันแล้วนะครับผมโอกาสที่จะผลออกมาคือยังไงครับ ยกเว้นโรคที่เป็นมาก่อนทำประกันนั่นเองนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าโอกาสที่จะคืออันนี้คือยกเว้นในเรื่องของการทำประกันสุขภาพไปเลยนะครับผมแต่ส่วนที่เจอจากประสบการณ์ก็คือยกเว้นโรคที่เป็นมาก่อนทำประกันนะครับ ซึ่งไม่ต้องตกใจนะครับ ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ที่ทำประกันนะครับ ก็จะตกในกรณีนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะบอกเลยว่าจะบอกว่าอายุมา ห้าสิบห้าหกสิบ ปีแล้วครับ ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆอยู่แล้วนะครับผมก็ให้อยากให้ลองพิจารณาแล้วก็ลองถามนักวางแผนการเงินดูก็แล้วกันนะครับ ส่วนกรณีที่สองนะครับบอกว่าคุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ ไม่เคยไปตรวจสุขภาพเลยค่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีโรคอะไรหรือเปล่า อันนี้บอกเลยนะครับ มีโอกาสผ่านสูงนะครับ เพราะว่าไม่มีประวัตินะครับผมก่อนทำประกันนั่นเองนะครับ ก็สรุปนะครับผมโอกาสที่จะทำประกันสุขภาพให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อย่ารอเลยครับ ก็ตัดสินใจเลยนะครับ ดูวางแผนการเงินเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยส่งเรื่องไปก่อนนะครับผมแล้วถ้ามีการตรวจสุขภาพมีอะไรแล้วนะครับผมแล้วถ้าเกิดไม่ผ่านหรือเราไม่ไม่โอเคอะไรยังไงนะครับ บริษัทคืนเงินเต็มจำนวนไม่คิดค่าตรวจนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดานะครับ แล้วแต่ผมไม่รู้ว่านโยบายแต่ละบริษัทแตกต่างกันไหมนะครับผมแต่บริษัทผมนะครับผมไม่คิดค่าตรวจนะครับคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผมแล้วก็รายละเอียดนะครับเรื่องแบบประกันนะครับ ลองดูในคอมเมนต์ได้ละกันนะครับ แล้วก็ประกันเรื่องของคุณพ่อคุณแม่นะครับ สามารถนำมาลดหย่อนภาษีลูกได้ด้วยนะครับผมครับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมวางแผนการเงินประกันสุขภาพให้กับคุณพ่อคุณแม่สำเร็จนะครับครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ